ยาฮูสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Iruna นะ เดี๋ยววันนี้มาชมกับการอัปเดตมานะคะว่า มีอย่างบ้างนะ รู้สึกว่ารู้สึกว่า เดี๋ยวดูก่อนนะ ไม่ใช่ดิ เขาอัปเดตเขามีไอ้นี่มาให้ด้วย เขาเรียกว่าของฟรี นี่ไง หนังสือรี status แล้วก็คริสตัล ก็คือ เขาเรียกอหย่างวะ อ่ะ ซื้อไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดเข้ามารับกันด้วยนะคุณ คุณทุกคน หนังสือรี status แล้วก็ ซื้อไปแล้วปะหรือยัง แล้วก็ อ่ะ ซื้อหรือยัง ฉันเอามาหรือยังก่อน มาแล้ว แล้วก็ เขาเรียกอะไร ไอหินถอด เออ หินถอดร้อย ประมาณนี้ แล้วก็ไปที่เกมนะฮะ เป็นอีเวนท์ที่ฉันไม่เคยเล่น ตอนนี้มีผู้มีผู้จะพาทัวร์พาเที่ยวอยู่แล้ว พาทัวร์พาเที่ยวอยู่แล้ว หลุด แหลก ไม่หลุดแต่แหลก มาแล้ว พาลงเลย <laughs> พาลงเลย ลงอะไรก่อนล่ะ เป็นฉลองครบรอบของเกมนี้นะคะ ครับ ครับวาซานเราให้พี่พีทมาพาทัวร์นะคะ วันนี้สนับสนุนโดยพี่พีทตาพี่พีทแล้วก็พี่พีท <laughs> ก็จะมีบอส สามเลเวล A B A B G นี่ถามทีมระดับยากระดับกลางระดับสูง เราเลือกไปที่ระดับสูงนะคะ เพราะว่าเราจะให้เขาตีนั่นเองนะคะ <laughs> มีบอสอยู่สามตัว <laughs> เอ้ย เข้ามาดิเฮ้ย แม่งโดนบอสไล่ละอ่ะตีไปสู้ๆเป็นกำลังใจให้นะเป็นกำลังใจเอ้ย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 เธอมาอยู่ดียังเลือกก็ยังลดวะบอสพวกนี้จะ drop ของ ส่วนมากก็จะเป็นพวกหินที่ดีเขาว่างั้นอ่ะ อ้ามีคนตุยว้ายว้ายเออ ตาย กระตุก ก็บอกให้ไปเซิร์ฟสามไม่ไป ตุย ตุยต่อไปนะคะ นั่งคุดข่างไปแล้วหนึ่ง ปล่อยให้เขาตีไปแล้วเราก็ดูอะไรไม่ได้นะ เออ งั้นเราไม่ต้องตู งั้นเราก็มาพูดคุยกันดีกว่า เออ ก็ส่วนมากก็จะมีหินแหละที่มันดี แล้วก็ ปิดอะไรอ่ะ ปิดอีกจอ อ๋อ นางเปิดสองจอ จบละ ตุยไปซะ ดู ดู โอ้ย เดี๋ยวเขาออกไปเนี่ยเข้าไปก็หลุด เซิร์ฟหนึ่งคนโคตรเยอะ เนสโกะยูน ยืนว่าฉันยูน เนสโกะยืนอยู่นี่กันนะ ขอทำอะไรนู่นนี่นั่นแป๊บนึง คนมันเยอะอ่ะ พี่ก็ขยันมาเนอะในเซิร์ฟนี้อ่ะ โธ่ ท้าสู้อีกครั้ง พามาชมบอสเฉยๆแหละ ส่วนที่เหลือบอสพวกนี้ drop เขาเรียกอะไรนะ drop เหรียญที่ใช้ไว้แลกของ ซึ่งของก็จะมีของดีและของไม่ดี แต่ส่วนมากก็ของดีนั่นแหละ ส่วนของที่ใช้ เอ้ยไม่ใช่ของที่ใช้ดิ ของที่สุ่มมาได้ เดี๋ยวจะทำ เดี๋ยวจะ แปะไว้อีกคลิปแล้วกัน เพราะว่าน่าจะต้องหาเหรียญมา นี่ไง เอาเหรียญนี้ไปแลกไปสุ่ม ไปแลกแล้วก็ไปสุ่ม ซึ่งทั้งแลกและสุ่ม จอมดาบ ดูจอมดาบฟาดดูเอาอะไรไปฟาดวะน่ะ คืออะไรวะ ดาบสั้นๆน้อยๆเหรอ นี่ไง เหรียญที่ระลึกขั้นสูง ตู้ไหน เฮ้ย มันแจ้งเตือนเว้ย เออ ไปตัดออกด้วยเอาสิ เห็นไหมฉันหลุดเลยอ่ะ เขาบอกว่าเขาอยากตีอีกครั้งครับทุกคน เขาอยากแก้มือครับ ก่อนหน้านี้เขากระตุกอะครับ เขาก็เลยตุยครับ รอบนี้เขาไม่กระตุกแล้ว เขาปิดจอแล้ว เขาน่าจะไม่ตุยแล้วล่ะ อ่ะ ตีไป ถามว่าเราตีไหม ไม่ตีครับ ผมไม่ตี ผมรู้ว่า รู้ รู้ชะตากรรมของตัวเองนะคะ ว่าเราตีไม่ไหวแน่ๆ เอาจริงๆนะ ตั้งแต่นั้นมาคือกูเคยตีบอสไหนบ้างก่อน ไม่แต่ชาวบ้านชาวช่องเขาตีนี่ ก็ไม่รู้สินะ ก็จะไม่อยากตีอ่ะ เออ เนี่ย เออ ไม่ตายเว้ย ไม่ตุยเว้ย เก่งเก่งเก่ง <laughs> ไปตีต่อ อ้าว กูโดนอะไรตาย หมื่นเก้าตายเลย ดูดิ เห็นไหม ขนาดไม่ได้ตีนะเนี่ย เดินผ่านเฉยๆยังตุยเลยอ่ะ เกินปุยมุย ว่าแต่ไอ้ที่หลัง ไอ้ประดับข้างหลังของบอสได้เปล่าวะ มัน drop เปล่าวะ มันมีหลายอย่างมากเลยนะที่ drop อีเวนต์เนี้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยไปหาของมาก่อน แล้วค่อยมาดูอีกทีว่าเราจะได้อะไรมาบ้าง เราจะได้ของเวนนี้ครบหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวค่อยนั่นทีรูดอีก มา หลังจากที่เราตุยกันมาสักพักนะคะ ก็เหรียญที่ได้มาก็จะมาหาที่โคดอนนะ แลกเหรียญรางวัล ก็คือเหรียญพวกนี้ก็จะมาแลกของพวกนี้แหละ จะมีหน้ากาก มี เดี๋ยว บลูเบล บลูเบล แล้วก็ อาวุธชาวิน ก็ประมาณนี้ แล้วก็จะมีเหรียญอันนี้ใช่ไหม แลก ก็จะแลกในแลกน่ะ อืม พี่พีทยืนอยู่แถวนั้นกันนะ หวัดดีเนซุโกะ เนซุโกะก็เดินนุ่งงิ่งงุ้งงิ่ง ยังไม่ว่างนะเนซุโกะนะ ขอดูไอ้นี่ก่อนนิดนึง นี่มีเหรียญชั้นสูงแล้วก็ โอ้ย หน้าจอแม่งดับอีกอะ เหรียญที่ระลึก ชั้นแรก ชั้นแรกเอาไว้แลกก็คือ นั้นไม่ต้องส่งอะไรมาก็ได้ เดี๋ยวให้ค่อยหาดอกเอาเองก็ได้ ขยันส่งเนอะ <laughs> แล้วก็มาแลกอันนี้ ใช้ห้าเหรียญ เพื่อแลกรางวัล ก็คืออันนี้จะเป็นสุ่ม จะได้ชุดกาชาด้วยแหละเธอ รีวาไดต้า รีเมจิกิล แล้วก็ แล้วก็หยาดน้ำแห่งน้ำ แล้วก็พวกหยาด แล้วก็อาวุธทั้งหลายแหล่ ใช่ไหม แล้วก็ชุดกาชา เขาว่างั้นนะ หมดแล้วว่าเธอ ฉันแลกมาแค่เนี้ย อืม เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะดรอปมาหาอีกกันอีกรอบนะคะ ตอนนี้ฉันก็จะเดินวนไปวนมาอยู่ตรงนี้แหละ ช่วงนี้ยังไม่มีอะไร เดี๋ยวขอแลก ไหนๆก็มีนี่กอง เดี๋ยวขอแลกมาเล่นสัก ลอก ลอกกับฉันแลกมาดูซิว่ามันคืออะไร ไม่สิ ไม่ใช่อันนี้ดิ ไม่ใช่อันนี้ดิ เอาหน้ากากแดงกับหน้ากากน้ำเงิน อ่ะ แลกมา ทำไมกูแลกสองอันล่ะ เฮ้ย ทำไมต้องเด้งขึ้นมาให้แลกสองครั้ง เพื่ออะไรคุณหลอกดาว เอาแลกอีกแล้ว น้ำเงิน แลก เป็นของเสริม ได้ตันว่ะ อีกสักที ของเต็มเหรอ เจ หน้ากากน้ำเงิน ดอกไม้ประดับ เป็นแหวน ของเต็มใช่ไหม หรือว่าของหมด เฮ้ย หรือของฉันหมดวะ ของเต็มก็ว่าอยู่ทำไมแลกไม่ได้ โธ่ชีวิต เนี่ยมาดูก่อนว่าของที่แลกมาเมื่อกี้เป็นอะไร พรีวิว งือ อะไรครับเนี่ย อันนี้ตันทิ้ง เดี๋ยวมาใส่ให้คนลกของลกคลังอีก อ๋อ สีน้ำเงินก็จะเป็นจังซี่ อะไรครับเนี่ย ทิ้งทิ้ง เดี๋ยวค่อย drop แม่ก็ซื้อมา แล้วก็แลก อันนี้ล่ะ แหวนน่ะ ปิ้ง ได้เครื่องประดับไฮเดรนเยีย อ่ะ แล้วทำไมชื่อไม่เหมือนกันวะ ดอกไม้ประดับกับเครื่องประดับไฮเดรนเยีย อันนี้เป็นแหวนเขาว่างั้นนะ เป็นของดีของสายอย่างสักอย่างนี่แหละ จำไม่ได้อีกแล้ว ทั้งทั้งที่เขาบอกมาแล้วเชียว แต่ฉันเวลาฉันมาพูดฉันก็จำไม่ได้ ฉันขอโทษ พรีวิว ไหนอะ อ๋อ บนหัว ปะโท มันเป็นของเสริมไม่ใช่หรอ เป็นของที่เทรดไม่ได้ซะด้วย พรีวิว เดี๋ยวนะ ต้องเอาไอ้ที่บนหัวนี่ออก มันถึงจะเห็น ชัด มันถึงจะเห็นชัด นี่ไง มันดอกไฮเดรนเยียตรงไหนวะ ไฮเดรนเยียใหญ่ไปไหม ถามจริง ใหญ่ไปนะ <laughs> ใหญ่ไปนะ เออ แล้วก็บูเบลแลกเลย แลก ไอ้ จะแลกมาทำไมสองอันน่ะ เออ ก็ตันไปสิจะรออะไร แลกมาทำไมทั้งสองอันวะ ถามจริง ทิ้งไปเลยแล้วกัน เอาแต่รู้ไว้ บูเบลคือ คือ คือที่อยู่ตรงเอวนี่ไง เข็มกลัด คือเข็มกลัดนั่นเองนะคะ ชุดมันแบบอลุงอลังก็เลยมันก็เลยเห็นไม่ชัดนะ หมดหรือยังของแรกอะ เหรียญแรกอะหมดหรือยังก่อน เหลือสิบห้าชิ้นเอง แลกอะไรไม่ได้แล้ว ไป drop ต่อค่ะ ไป drop ต่อ หมวกเกาะจันทรา แล้วก็อาวุธ เดี๋ยวค่อยไป drop บ้านแรกต่อแล้วกันนะคะ สำหรับตอนนี้ก็ทุกคนก็มาฟาร์มกันก่อนแล้วกันนะคะ จะตีตัว ตัวทีม A ทีม B ทีม C ก็แล้วแต่คุณเลย แต่ของดีๆน่าจะดูในระดับสูงๆอะนะ น่าจะอย่างนั้น พวกเหรียญ ไม่ใช่เหรียญดิ พวกหินก็ดี เออ ขออนุญาตไปฟาร์มต่อนะคะ สำหรับวันนี้ก็หนีก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมค่ะ บ๊ายบาย <laughs> ไม่ค่อยรู้เรื่องเลยวันเนี้ย